แชร์ดิพี่
แชร์อยู่ใช่ปะ
พี่ยังไม่แชร์เลย
เนี่ยอันนี้คือคนไทยที่จะไปฆ่า
เออ
มันด่ามันอยู่มันจะไปฆ่าเดี๋ยวพี่จะไปลอยมัน
พี่ไปด่ามันพี่ไปไล่ฆ่ามันไม่มาบอกไอ้พี่อะ
เร็วดิ
แป๊บนึงดิ
หนึ่งหนึ่ง
เร็ว
จะรีบตามพ่องไปนรกนี่ไอ้เหี้ยรอ
เร็ว เร็วเร็วอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
เย้ด่าแถวด้วยเดี๋ยวกูฆ่าให้หมด เฮ้ยเหี้ยโคตรเยอะ
เห็นนี้
What you
ฉันรักคุณ
<laughs> What จารกุล
I love you I love you
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้ววะ Fuck enemy เชงโจน
Yeah, Jen. We are Jen. Go Jen, go kill.
กลัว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  ด่าพี่ปะ
ไม่ไม่ไม่
Hey, Mary Jane.
เว้ยอันจริงเว้ยอันจริง
Jen, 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 Jen Rizal.
พี่ด่าแล้วพี่ก็ด่าเป็นแบบภาษาอันนี้
เออ อันจริงเว้ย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 อันจริงอันจริง
เฮ้ยเฮ้ยจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
What the fuck?
Hey, you take up. Who?
บอส
You? Yeah.
เว้ยเว้ยอันจริงเว้ยอันจริงเว้ยเว้ยเว้ยอันจริงเว้ย เว้ยเว้ยเว้ยอันจริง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  เว้ยเว้ยเว้ยอันจริงอันจริงเว้ยเว้ยเว้ยอันจริงเฮ้ย
One car behind.
เคลียร์หาเคลียร์หา จริง
อันจริงอันจริงคอนโดเฮ้ย
เออ
อันจริง
ไม่รู้
คอนโด Come again, huh? You want kill me? Hello? Hello? Hello, hello, you want to kill me? Hello? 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 You want to kill me? Huh?
Hello?
You want to kill me?
Yeah. No, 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 no. I want teammate you.
Oh. Oh, okay, okay, okay. Stupid. Stupid bot.
Why? Why số mama newbie?
Stupid bot. Hello.
Hey, hey newbie, what the fuck?
ขอเก่งๆไอ้โง่
<laughs> You toxic newbie, what the fuck?
Yeah, I want to I kill people Thailand, you know.
He farmer, what the fuck?
What?
He farmer, why? Why you so shit? Play game for fun, okay? Sao mama?
เฮ้ยรถเกาะ เฮ้ยรถเกาะด้วยมีรถเกาะด้วยมีรถเกาะด้วยบอลเลอร์
อะไรนะ เย้ พี่แล้วก็เอานายช้างขับชนมาแล้วก็เอาไอ้ผมวิ่งยิงมาดิ ตอนมันขี่อ่ะแบบสวยพี่สวยอ่ะ ไม่บอสไม่เจนวะ ฟี่นี่คือใครวะพี่หลัก
มาบอยไปที่เจนแล้ววะ
มันอยากฟาร์มอ่ะ
ใช่ผมมีหมดไม่งั้นนะมึง
โอ้ พี่รักฟาร์มเคดีอ่ะเฮ้ย
ถามจริงพวกมึงอะไหวกับกูปะไอ้เหี้ย อะ กูถาม เหี้ยแม่งไม่ไหวกับกูแค่
เหี้ย
ส่งพูดมากอะไรก็เห็นอยู่ ก็เห็นกันอยู่
เห็นเหี้ยอะไรไม่เห็นครับอย่าเสี่ยว
จะเห็นได้ไงก็ตายอย่างเดียวอะใช่ปะ
ตายเหี้ยอะไรกูยังไม่ตายครับกูยังไม่ได้ออกเลยอย่างโง่
ไม่รู้ว่ะไม่อยากพูดเยอะว่ะ ไม่เห็นกันอยู่ เนี่ยพวกเสื้อขาวเนี่ยตายเป็นหมาเป็นผักเลยเหี้ยจอก
ไอ้พวกนั้นมันเสี่ยวแล้วเสื้อขาวโจทย์กู
มึงรู้ป่ะมันมามันประมาณ 5-6 ตัวมั้ง